เออน้องจะพามาจากกลุ่มช่องอะไรนะครับ
พวกพี่เข้าในข้างในได้เลยครับ
อ๋อ
ข้างในเขานี่เขาจะ
นี่ โอเคได้ สวัสดีครับพี่ <laughs> วันนี้ขอถ่ายไปลงลงช่องหน่อย
ได้ครับได้
ขออนุญาตหน่อยครับพี่วันนี้ผมมาชมรถมอเตอร์ไซค์กลุ่ม ที่เออพี่กลุ่มอะไรนะ
Friend for Ride Club Thailand
เฟนเฟนทไลกับไทย แลนด์
Friend for Ride Club Thailand
อ๋อมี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 ติ๊กเกอร์กลุ่มอันนี้เหรอ
เนี่ยฮะ
พี่ขอ
ติ๊กเกอร์กลุ่มเอ่อจะขอติ๊กเกอร์กลุ่มใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นรูปนี้รูปนี้จะเอาติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ได้ได้ได้
นี่
แดง
นี่สนิมพาเที่ยวจะมาชมพาพาพี่มาชมช่อง เอ่อกลุ่มของพี่พี่เอ่อรถมอไซค์อะนี่เขาเรียกรถรุ่นอะไรอะพี่
เอ่อตัวนี้เป็น Stallion ครับสองร้อยห้าสิบ
อ๋อตาเลียนตาเลียนสองร้อยห้าสิบ
ครับ
จีเนาะ
ตัวนี้เป็นรูปเจ็ด
ออกออกทริปกันบ่อยวะนี่
ปล่อยครับปล่อย
ออกทริปกันบ่อย
นี่ครับ
อ๋อขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอครับเอ
อ๋อพี่เอกเนาะโอเค นี่มาพามางานของคนบ้านเรโทรครับพอดีมาเจอกลุ่มมอไซค์ก็เขา
ครับ
กลุ่มเยอะดี
โค้กเหรอ
มีขวดขวดคู่ครับ
โค้กโค้กไม่มีมันมีแต่เอาเอาเอาน้ำใบที่ใส่ขวดโค้ก
พี่ก็ให้สติ๊กเกอร์มานะครับ
น้ำใบน้ำใบ
อ๋อได้
เดี๋ยวให้เขาเดินมาเอาแล้วกันเนอะ
ได้ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่ครับตรงนี้มีโต๊ะสียาวเนี่ยโต๊ะสุดท้ายพอดี
อ๋อได้ได้ได้
กลุ่มใหญ่
ขอบฝากพี่บังนะพี่
ได้ไม่เป็นไรครับ
ก็กลุ่มใหญ่เหมือนกันเลยเนาะนี่พาเขามาออกทริปกันนะออกพอดีก็ผมก็มาเจอนะ ก็ ก็เป็นเป็น เอ่อมอไซค์ตาเลียนอ๋อตาเลียนนะก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ก็ อ่า ไปตามกลุ่มนี้เลยนี่ ชอบแนวเท่ๆขับ เท่ๆ แนวมอไซค์ออกทริปสตาเลียนนะ เอาแนวมอไซค์แนวเท่ผมก็ชอบนะสไตล์นี้นะ ก็ไม่รับยังเฟนฟอร์ไลท์กลุ่มของพี่เฟนฟอร์ไลท์กับไทยแลนด์เอ็มเอ่อกลุ่มมอไซค์
เฮ้ยผมมีปืนอยู่ปืนยิงแม่งเลยล่ะเอา
มีลูกไม้ป่ะมีลูกไม้ป่ะ